สามพัน VGS Auto สี่ประตู แต่งยีราฟยังรอ งาน คิว ซี งาน restore เสร็จแล้ว เหลือทำ car spa ถอดเบาะถอดพรมล้างอย่างเดียว มาเป็นเจ้าของได้เลย คลิปนี้ผมถ่ายวันที่ เจ็ด กุมภาหกเก้า ตรงกับวันเสาร์นะครับ คันนี้เปิดราคาที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เปิดเท่ากับเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ นี่รถสวยจัดหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ บอกทุกอย่างหมดเลย แก้มซ้ายเปลี่ยนมาโดนมอเตอร์ไซค์เบียดมานะครับ ไม่ถึงโครงสร้างหลักนะครับอ่า สวย ร้านชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี รถซิ่งราคาส่งรถดีนาทีทองนะครับ ที่นี่บอกหมดทุกอย่างนะครับ รับได้เอาไปหน้าเดิมหลังเดิมนะ มีชิ้นนี้ชิ้นที่เปลี่ยนมา อันนี้ถือว่า ไม่ใช่โครงสร้างหลักโครงสร้างหลักก็คือแขนของมันครับ อ่า สวยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า สอง เก้า เก้า สอง แปด ครับ นะฮะ รถมือเดียวไมล์แสนหก นะครับ สวยจัดเลยคันนี้นะครับ สวยจัดจัดเลย ป้ายกรุงเทพป้ายหมวดเก่าด้วยนะ เลขสวยนะดอชดาคอควาย สองเก้าศูนย์ โอ้โห เลขสวยครับหลังคามีแก๊ปด้วยนะครับ นี่นะสปอยเลอร์หลังเล็กๆนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ อ่า มีเท่าที่ผมบอกแค่นั้นแหละ ที่นี้จะบอกตรงบอกหมดไม่มีหมกเม็ดทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปทำความสะอาดนะ นี่คือ restore เสร็จแล้ว คิว ซี เสร็จแล้ว นะครับ วันออกรถนะครับ สองสามเก้า ได้อะไรบ้าง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับกรองน้ำมันเครื่องให้ฟรี โอนฟรี ต่อภาษีฟรี จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ รายการพวกนี้ผมบอกล่อไปหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ จริงๆตัวรถไม่ถึงนะ ผมบอกเลย นะครับ ค่าจัดส่งก็ล่อไปสี่ห้าพันละ โอนก็ โอนต่อภาษีก็เกือบหมื่นละนะครับ ก็ได้ไปนะครับ ถ้าถอดราคาจริงๆก็เหลือแค่ประมาณ สองแสนกว่าบาทเองนะครับ กล่องพวงมาลัยนะฮะ อันนี้จอเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ขัดใจวัยรุ่น เปลี่ยนจอ Android ให้ใหม่เลยนะครับ เจ็ดนิ้ว หลังคา วี ไอ พี แดงดำนะครับ มือจับซิ่งนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่รูปโปรไฟล์มี สามพันเก้า เอ้ย สามพันแปดร้อย กว่าคลิปนะครับ ร้านผมที่ส่งมาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ แผนที่จะมาหมุดล่างซ้ายนะครับ สีเขียวนะฮะ ออโต้นะครับ ผมเครื่อง สามพัน VGS เครื่องเดียวกับ มิว เซเว่น เลย ประดิษฐานมาจากโรงงานตอนป้ายแดงเลย สวยพวงมาลัยนาดีเบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่นะครับ วัดบูธนะครับทำงานปกตินะครับ นี่ดิฟฟี่ทุกตัวใช้ใช้ได้หมดเลย นะครับ ภายในสวย สวยเลยคันนี้สวยเลยครับ สวยเลย ดูดีมาก นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ อ่า นะครับสามพัน คันนี้จะจะแน่นจะหนึบโหลดหน้าสองหลังสามนะครับ สไตล์ยีราฟแต่มันไม่ได้เตี้ยมาก สามารถเอาลงได้มากกว่านี้อีก แต่ว่าเดี๋ยวขับยาก เอาเอาเอากำลังหล่อๆแล้วกันนะครับ อืม นะครับ มุมมันแคบนะ ผมถ่ายมุมกว้างไม่ค่อยได้ มันอยู่ที่อู่ที่เราปรับสภาพรถอยู่ นะครับ เห็นแล้วติดต่อได้เลยนะ ทวนเบอร์ให้นะ ผมขึ้นเบอร์ให้แล้วนะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า สอง เก้า เก้า สอง แปด ร้านอยู่ตรงข้ามวัดราชสัทธาราม ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ ปทุมธานี แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดคันนี้สวยจัดเลย มาก่อนได้ก่อนนะครับ รถสมบูรณ์มาก เครื่องดีจัดๆช่วงล่างแน่นๆนะครับ มีกันโคลงด้วย ออร่าดีมากเลยครับ
เข้าไปทุกจุด
ออร่าดีมากอยากให้ได้ไป ทำรถให้ดีๆ
คลองสามที่
ที่นี่จะบอกทุกอย่างไม่มีหมกเม็ดนะครับ
ภูเก็ตด้วย ที่
ที่นี่ไม่มีหมกเม็ดเลย นะเพราะเราส่งทั่วประเทศและคลิปวิ่งไกลถึงต่างประเทศเลย
ตอนนี้มันมีสอง
นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างประเทศจะบินกลับมานะครับ ก็ครบแท็กแล้วก็แจ้งได้
มีมีสองเครื่อง
หรือซื้อ ฝากซื้อเอาไปส่งไปที่บ้านได้
ได้
เพราะหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศก็ซื้อแล้วก็ให้ไปส่งไปที่บ้านอีก สองสามเดือนกลับมาก็ได้ขับเลย
เมื่อเราไปรื้อก่อนเราไปรื้อ
นะครับ ถ้าติดตามอยู่เรียนเชิญครับ มาก่อนได้ก่อนครับเรียนเชิญครับ
เครื่องนอนตั้ม
อยากบริการครับผม